รัฐบาลเตรียมจัดกิจกรรมแสงเทียนแห่งสยามรับปีใหม่ 2560 หลายหน่วยงานประสานความร่วมมือจัดงานถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์รวมถึงอวยพรปีใหม่แก่ประชาชนชาวไทยด้วยการร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมร่วมกับผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณอาคารสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภายใต้กิจกรรมแสงเทียนแห่งสยามแบ่งพื้นที่เป็น3ส่วนคือมณฑลพิธีท้องสนามหลวงการจัดกิจกรรมในวัดทั่วประเทศและการจัดกิจกรรมนอกสถานที่ทั่วไปที่ตอบรับร่วมกิจกรรมทำบุญทำดีสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2559 ถึง 1 มกราคม 2560
เราจะจัดแบ่งเป็นสองส่วน แต่ว่าจะจัดเหมือนกันก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ ในวัดคือพิธีสวดมนต์ข้ามปี อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของฆราวาสนะครับ ตามย่านศูนย์การค้า ขอความร่วมมืออันเดียวที่เหมือนกันเลยก็คือตอน 3 ทุ่มเนี่ยก็จะมีการยืนสงบนิ่งประมาณ 89 วินาทีนะครับ จากนั้นอีกทีหนึ่งตอน 5 ทุ่ม 45 ก็จะเป็นการสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า จากนั้นพอตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเป็นการเคาน์ดาวน์พอเคาน์ดาวน์ด้านนอกก็จะเป็นการร้องเพลงพรปีใหม่ เฉพาะ 3-4 อันที่กำหนดการที่กำหนดนอกนั้นเนี่ยทุกคนก็จัดกิจกรรมปีใหม่ได้นะครับ มีการเคาน์ดาวน์มีแสงเสียงอะไรต่างๆ ที่เหมาะสม มีกิจกรรมอาหารถิ่น มีการแสดงวัฒนธรรม มีการแสดงดนตรี อะไรต่างๆ ซึ่งทุกคนก็ตอบรับและพร้อมที่จะร่วมมือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเชื้อเชิญทุกท่านให้มา
และอีกหนึ่งวันสำคัญที่อยากให้ประชาชนชาวไทยร่วมพลังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยรัฐบาลร่วมกับภาคเอกชนค่ายเพลงทุกค่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานในวันคล้ายวันพระราชสมภพรัชกาลที่ 9 5 ธันวาคมบนสะพานภูมิพลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปมีกิจกรรมถวายความจงรักภักดีร่วมปฏิญาณตนโดยพร้อมเพรียงกันซึ่งไฮไลท์ของกิจกรรมในช่วงเวลา 6:19 น.จะได้ร่วมกันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในบทเพลงใกล้รุ่งตามด้วยกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กิจกรรมจริงๆเนี่ยก็คือ 6:19 น.ก็จะถวายความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็จะร้องเพลง พระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งพร้อมกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีการ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีการถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวาย มีพระมาร่วมเนี่ย999 รูปนะครับ คิดว่า ส่วนเกี่ยวข้องต่างๆ รวมทั้งค่ายเพลง สื่อมวลชนอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอความร่วมมือ ซึ่งอันนี้ก็จะให้ทางทท.เป็นแม่งานและทุกคนก็จะเป็นผู้ร่วมกันทั้งหมดนะครับ ก็ ขอเชิญชวนนะครับ ถ้าทุกคนว่างก็เชิญชวนไปเพราะใช้เวลาไม่มาก แต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายนะครับ
ในวันเดียวกันนี้รองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ได้ต้อนรับนายชางกวางซีรองผู้ว่าการมณฑลเหอหนานและคณะณห้องนารี1ตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาลโดยทางมณฑลเหอหนานแสดงความเสียใจกับคนไทยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์ทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งในการกระชับความสัมพันธ์ไทยจีนให้แน่นแฟ้นทั้งทางด้านความสัมพันธ์เศรษฐกิจและวัฒนธรรมและการเดินทางมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้ก็เพื่อสานความสัมพันธ์ระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นสร้างความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและเรียนรู้ประสบการณ์ของไทยในการพัฒนาการท่องเที่ยวจนมีชื่อเสียงระดับโลกมณฑลเหอหนานมีที่ตั้งเป็นจุดศูนย์กลางการเชื่อมโยงของจีนจึงเชิญชวนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดตั้งสำนักงานเพิ่มเติมในมณฑลเหอหนานด้วยซึ่งรองนายกรัฐมนตรีจะพิจารณาให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการต่อไปพร้อมกันนี้ยังได้กล่าวถึงการดำเนินการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญเพื่อสร้างความเข้าใจถึงจุดมุ่งหมายอันดีให้การท่องเที่ยวไทยมีคุณภาพมากขึ้นและนักท่องเที่ยวจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด
การเดินทางของข้าพเจ้าและคณะ
这一次我率中国河南代表团
ที่จะมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้
来访问泰国，
ก็เพื่อ
就是要
มาศึกษาและก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์
学习泰国成功发展旅游的经验。
ของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างประสบความสำเร็จครับข้าพเจ้าได้ให้คำมั่นสัญญาให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้ว
按照我跟副总理交谈的
ข้าพเจ้าเองจะแนะนำประเทศไทย
情况，我回去以后
ให้กับประชาชนชาวเหอหนาน
要把泰国的旅游介绍给河南，
ได้รู้จักให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ชาวเหอหนาน
让河南多有游客
มาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นครับ
来泰国观光。
ขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับ ถือว่ามณฑล เหอหนานเนี่ยเป็นมณฑลที่ใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ภาคกลางเป็น center ของทุกอย่างทั้งรถไฟเครื่องบิน
是中国的一个大省，在是了解当地的风俗和文化。
ที่ท่านเชิญเราคืออยากให้ไปเปิด ททท.ที่มณฑลเหอหนานซึ่งเป็นภาคกลางนะครับซึ่ง
就像今天我们提到的，希望能够把泰国国家旅游总局在华的第5个代表处设在河南。
ผมก็เห็นด้วยกับท่านจะยินดี ตอบรับแล้วก็จะเริ่ม ดำเนินกระบวนการเพื่อให้เราไปเปิดททท.
现在河南省也非常的欢迎，希望我们在，
ที่มณฑลเหอหนานผมได้ยืนยันท่านไปแล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะให้คุณภาพที่ดีกับนักท่องเที่ยวจีนอะไรที่มี
而我本人也已经承诺，我们此次对旅游行业的调整，
การท่องเที่ยวที่ไม่ดีเอารัดเอาเปรียบเนี่ยเราดำเนินการจัดการหมดฉะนั้น
是为了更好的接待海外的游客，
คนจีนที่มาจะได้รับความปลอดภัยได้รับคุณภาพที่ดีเสียตังค์เท่าเดิม
让包括中国游客在内的海外游客
ผู้ประกอบการได้ตังค์เท่าเดิมทุกอย่างนะครับแต่ว่า
到泰国来享受到更高质量的旅游。
มีการต้อนรับแบบ ฉันมิตรไมตรีและก็ครอบครัวเราก็มั่นใจว่าความร่วมมือในการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
不管是哪个国家的游客到泰国遇到问题的话，我们都一定积极的响应和解决。
รวมทั้งกีฬาด้วยนะ เรากับจีนเนี่ยไปได้ดีโดยเฉพาะมณฑลเหอหนานที่ท่านได้กรุณามาเองในวันนี้ครับ
นับเป็นโอกาสอันดีที่ไทยและจีนจะได้พัฒนาความร่วมมือในด้านต่างๆให้มีความก้าวหน้าโดยเฉพาะการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวระหว่างกันซึ่งรองนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำถึงการดูแลสวัสดิภาพและความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวจีนอย่างเต็มที่เหมือนคนในครอบครัว